สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงเพิ่มโอกาสคู่เทพกับคู่รองลงกระทั่งถึงเกียร์ชิ้นดีๆอยู่นั่นเองนะใครอยากได้อยากโดนก็ไปจัดกันได้เลยนะส่วนรอบถัดไปจะเพิ่มโอกาสเมื่อไหร่น่าจะเป็นวันที่ 15 หรือ 16 นะผมคิดว่าน่าจะ 16 นะตอน 10 โมงเช้านะผมสำหรับเกียร์ธงนะที่คนหลายคนตามหาและต้องการน่าจะจับคู่กับเครื่องรางนะผมส่วนคู่เทพอาจจะมาเบิ้ลอีกหนึ่งรอบแบบรอบที่ 3 ต่อเนื่องเลยก็ได้นะเป็นตู้ 3 รอบติดอะไรก็ว่าได้นะครับผมฉะนั้นแล้วก็รอกันได้เลยนะสำหรับตู้ทั้งคู่เทพแล้วก็ตู้คู่เทพเกียร์ด้วยนะครับผมนะ double คู่เทพและการคู่เทพ Ranger กับคู่เทพเกียร์นะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสารล่าสุด แล้วก็แพ็คร้านค้าส่วนบุคคลมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเวล Ultra Master 50 นั่นเองนะก็แพ็คนี้คุ้มราคามากครับผม799 บาทได้กบ 9 ดาวด้วยปกติแพ็คกบ 9 ดาวนี่ราคา 1,290 ถึงแม้จะเติมลดราคาแล้วก็ยังหลักพันอยู่ดีนั่นเองก็ฉะนั้นแล้วแพ็คนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับผมราคาถูกมากแถมได้ตั๋วก็เยอะ ruby ก็ต้องเยอะเหมือนกันนะผมฉะนั้นแล้วคุ้มจัดๆครับแพ็คนี้ใครอยากได้อยากโดนก็ไปจัดกันได้ครับเพราะว่าพอแพ็คเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่แค่ 3 วันเท่านั้นในการซื้อถ้าพลาดแล้วก็หายวับไปกับตาเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเข้าสู่ประเด็นหลักกันวันนี้ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าเจม่วงกันนะผมมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูคลิปกันก่อนเลยนะผมตามนี้เลยในช่วง PVP ที่ผ่านมานะครับผมปรากฏว่าผมเจอคนหนึ่งนะไปตีมานะผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นคนคนนี้นะครับผมสำหรับตัวของคุณกุ้งนะครับคุณกุ้งนี่นะผมไม่รู้ชื่ออะไรนะอ่านไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเรียกคุณกุ้งแล้วกันนะคือไปเจอมาผมโอ้โหใช้เจม่วงนะคือไม่เห็นนานมากแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันเสกติดดีจังนะครับผมจนเป็นสาเหตุให้เกิดคลิปนี้นั่นเองในการดูเจม่วงกันอีกหนึ่งครั้งครับว่าได้รับบัฟอะไรมาหรือเปล่านะผมนี่ขนาดไม่ใส่โดนแน่นอนอะไรเลยนะใส่แค่ร่มปล่อยตัวไวแล้วก็ใส่ชุดสูตรเลียวหนานะผมแล้วก็เป็นดังโง่จันทราที่ไม่มีค่าหลบด้วยนะเขาก็ใส่เป็น option หลบแทนอะไรประมาณนี้ก็พอจะใช้งานได้นะผมสำหรับเกียร์เซตนี้คือผมก็ใช้เกียร์เซตนี้อยู่สำหรับตัวเจสสิก้าแสงในเซตดั้งเดิมนะครับฉะนั้นแล้วเซตนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ว่าความเก่งกาจของมันอยากจะให้ดูแบ่งปันกันดูจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงละกันนะผมก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับมาดูกันนิดหนึ่งคุณกุ้งนะผมมาครับนี่ดูทีมผมนะผมปล่อยมาตามปกติเลยนะผมนะก็ดันมาถึงระยะกลางแบบนะครับคนละครึ่งทั้งแบบทั้งคู่นะครับแล้วก็ฝั่งผมเนี่ยโดนบาล็อกลงก่อนเลยเสียเปรียบมากๆครับแล้วก็ตัวไกรทองฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะปล่อยตัวเยอะมากร่างโคลนติดดีจัดๆนะผมแล้วก็เจม่วง เริ่มเสกติดแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าเจม่วงเริ่มเสกติดแล้วแล้วก็กองหลังนี่ยืนกันเป็นตับก็ฝั่งตรงข้ามฝั่งผมไม่สามารถดันระยะไปหาฝ่ายตรงข้ามได้เลยแต่กองหน้าเขาค่อนข้างที่จะบางนิดนึงโดนฝั่งผมฆ่าตายเรียบหมดเลยแต่ว่ากองหลังผมแตะไปไม่ถึงสักทีวิ่งมาถึงตรงเนี้ยแล้วเราจะไปถึงแล้วก็โดนผลักรัวๆนะผมโดนเบาร็อกโดนไกรทองผลักรัวๆครับดูดิจำนวนไกรทองมันเยอะมากมันผลักผมรัวๆจนไม่สามารถกระดึบกระดึบไปหาฝั่งตรงข้ามได้เลยและฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ค่อยๆดันระยะกลับมาผมเลยทนไม่ไหวครับใช้พายุพัดไปเพื่อให้ฝั่งบอลเนี่ยใช้พายุพัดผมกลับมาและบังคับฝั่งบอลวิ่งเข้ามาใกล้มาหาผมให้ได้มากที่สุดแล้วก็บังคับแช่ครับถ้าว่าใกล้มากเนี่ยเดี๋ยวผมจะซวยเอาแล้วก็โดนดันระยะชิดหน้าป้อมและแตกพ่ายได้ง่ายนะผมใช้แล้วผมก็เลยโอเคให้มันเกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งแล้วกดแช่ไปแล้วก็กดอมตะสวนตามที่เมื่อกี้เห็นนะครับผมและสุดท้ายครับก็ค่อยๆทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ดันระยะมาเกินได้ผมค่อยๆฆ่าเก็บกวาดกองหลังเข้าไปได้และจะเหลือแค่ไกรทองที่มันยืนไกลจัดๆเท่านั้นฉะนั้นแล้วแค่ไกรทองมันไม่ไหวผมก็เลยดันชิดป้อมย้อนกลับและชนะได้เองแต่ดูนะครับว่าเจมม่วงเนี่ยดูมันทำโอ้โหติดได้ดีจัดๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าติดดีจัดๆนะครับผมค่อยๆสโลดูก็ได้นะผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบก็ได้เพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับผมมาดูกันอีกหนึ่งรอบคราวนี้โฟกัสแค่เกมม่วงเมื่อกี้เราโฟกัสเกมหนักไปหน่อยนะครับคราวนี้กรอนิดนึงแล้วโฟกัสเกมม่วงนะครับมาก็บางทีอาจจะไม่ค่อยติดนะในช่วงแรกแต่ช่วงหลังๆนี่ติดดีจัดเลยยิ่งปล่อยเยอะยิ่งติดดีแต่ว่าตอนแรกก็เริ่มติดแล้วนะเห็นอยู่ 2-3 ตัว 4-5 ตัวเนี่ยดูดิติดเร็วมากนะผมสำหรับเจม่วงน่าจะเป็นผลจากไมกี้ที่ลดหลบ skill นะครับผมทำให้ตัวเจม่วงมีผลที่ดีมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่โดนแน่นอนนั่นเองนะทำให้โอ้โหเจม่วงนี่โหดมากนะผมใครมี Hyper Max หยิบมาใช้ได้ผมบอกได้เลยว่ายังโหดอยู่นะครับยังโหดอยู่และไปช่วงๆด้วยและช่วงนี้ดูเหมือนจะติดดีใครอยากใช้ตัดแร่ combo ดีๆแบบนี้ก็หยิบมาใช้ได้ดูเอาละกันทำให้ผมเนี่ยบังคับต้องพัดออกเลยนะครับโดนเป็นหินรัวๆขนาดนี้และกระเด็นรัวๆตายรัวๆนะครับผมบังคับพัดก่อนเลยและกว่าจะหายไปรูปปั้นนานมากครับ7วินาทีนะครับผมอ่ะก็ตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้ครับก็โฟกัสที่เจม่วงก่อนละกันนะครับผมว่ามันเสกไปยังไงบ้างรอบนี้หายหมดกองแล้วมาครับดูเจม่วงกันหน่อยเสกมาแล้วนะผมช่วงขั้นระยะเวลาแป๊บเดียวที่อมตะผมยังไม่กดนะคือติดเป็นหินแล้วนะผมติดเร็วมากจริงๆแต่ว่าเจม่วงเขาเกลี้ยงแผงแล้วนะผมก็เลยสบายตัวหน่อยนะผมล่อเจม่วงเข้ามาฆ่านั่นเองนะแต่ว่าก็บางตัวยังปล่อยมาได้อยู่นะครับก็ยังเสกรัวๆอยู่เหมือนกันนะขนาดปล่อยแค่ไม่กี่ตัวเองนะผมก็ยังติดรัวๆเหมือนกันนี่ครับผมความโหดของเจม่วงนั่นเองนะบอกได้เลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับผมเพื่อนๆน่าจะเห็นคลิปกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับผมก็น่าจะพอเข้าใจความหัวร้อนของผมอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเจม่วงเนี่ยมันก้าวเก่าร่างกายเราก็ยังไม่มีแต่ทำไมยังดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนเดิมเลยนะผมมันแอบบัฟมาหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ มาทดสอบกันเวอร์ชั่นใส่โดนแน่นอนบ้างเมื่อกี้ที่ดูในคลิปไปเป็นเวอร์ชั่นที่ใส่แค่เกียร์ร่มเท่านั้นเองยังดุดันขนาดนั้น ถ้าใส่โดนแน่นอนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ ขอลอง test ใน stage หลักกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับเจม่วงนะ ก็ skill ที่1 skill หลักจะเป็นการ buff นะครับผมส่วนอีกหนึ่ง skill เป็น skill เสกเป็นหินใน skill ที่2นั่นเองนะครับผมมาดูกันที่ด่าน396 กันก่อนเลยครับผมเจ้าเจม่วงนะผมมาลองดูครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะยังไม่ได้ test ด้วยตัวเองเลยเวอร์ชันใส่โดนแน่นอนนี้จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะให้บอสนกเดินมานิดนึงละการเจม่วงแรกแค่180เท่านั้นเดินออกมาแล้ว buff หน้าป้อมไปนะก็แอคเยอะอยู่งั้นโบ๊ะก็มาเรียบร้อยทั้งแผงนะครับผมต้องบอกว่าทั้งแผงและตัวมันเนี่ยข้ามกลุ่มหลังด้วยนะ โบ๊ะก็มานี่ไงโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยเสกกันรัวๆนะครับผมติดกันรัวๆครับผม cooldown skill เท่าไหร่ครับเนี่ยผมจำไม่ได้นะ นี่ครับติดกันรัวๆครับผมโบโอ้โหติดเร็วมากสำหรับ skill นะคือ cooldown skill นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่าดูนิดนึงละกันโอ้โหพิกกี้พิชเชอร์เป่าทีเดียวเรียบเลยนะครับขอดู cooldown skill นิดนึงแล้วกันผมจำค่า status ไม่ได้นะพลังชีวิตกับทางด้านของพลังโจมตีมันก็เก่าแล้วนะไม่ต้องดูสนใจอะไรมากนะครับผมดู cooldown skill กันดีกว่า skill ที่1 12วิ skill ที่2 9วิเหรอเฮ้ยใช่เหรอ9วิเต็มเหรอทำไมมัน reset หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเหมือน reset เลยทำไมมันเสกไวจังอะนับครบ9วิแล้วเหรอร่าง Hyper Max นี้นะครับผมจะเสกฝั่งศัตรูนี่เท่าไหร่เอ่ย240 12วินะผมนะศัตรูจะโดนเปลี่ยนร่างทั้งหมด12วิแบบทะลุตะแถมข้ามกลุ่มหลังอีกด้วยนะครับผมส่วน skill หนึ่งครับความแม่นยำของ skill นี้จะทำให้ตัวนี้ตีแม่นยำมากขึ้นแถมไม่ต้องใส่อัตราการใช้ skill ก็ได้เพราะมันมี buff ใช้ skill อยู่ทำให้ตัวมันเนี่ยติดรัวๆครับผมสำหรับการเสกเป็นหินนะ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันทำไมเมื่อกี้มันเสกรัวเหลือเกินนะครบ9วิแล้วเหรอ cooldown skill ก็ปกตินะผมเท่าที่เราไปอ่านมาขอ again please อีกหนึ่งรอบนะครับผมมาดูกันอีกหนึ่งรอบนะนับ9วิด้วยแล้วกันนะรอบนี้นะ ติดดีเหลือเกินมาครับ buff หน้าป้อมไปแล้วผมห่างป้อมนิดนึงนะตามระยะเวลาที่มันออกมาเสกไปแล้วผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อ้าวมันไม่ buff แล้วนะครับผมbuff โป๊ะเข้าไปอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช้สิ skill อ่ะไม่ใช้เลยอ่ะเมื่อกี้ใช้เอาทำไมรอบนี้ไม่ใช้แล้วอ่ะอย่างกับคนละตัว ยังไงนี้อ่ะอีกหนึ่งรอบแล้วกันอีกหนึ่งรอบมาอีกรอบหนึ่งรอบแรกอย่างโกงรอบ2อีหยังวะนะครับผมจังหวะนี้นะผมจะไม่ขยายหน้าจอละกันนะครับผมเพื่อให้ซูมดูชัดๆนะครับว่ามัน9วิจริงหรือเปล่านะปล่อยมาแล้วเจม่วงนะผม buff หน้าป้อมไปแล้วนะ เดินมาเสกหรือยังยังครับ buff อีกหนึ่งรอบเข้าตำแหน่งเสกไปแล้ว1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เสกอ้าวไม่เสกนะครับผมเพราะว่าไม่มีใช้ skill นั่นเองนะมันไม่ได้ติด buff อยู่นะครับผมโอ้โหเรียกตัวใหม่มาก็ไม่ติดอีกแล้วนะครับอ่ะ buff หน้าป้อมกันหน่อยสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่ง buff หน้าป้อมให้พี่หน่อยได้ไหมจะได้มีใช้ skill นั่นแหละนะ buff ไปเสกไปแล้วหนึ่งนะครับผม โอเคดูตัวแรกนะ4 5 6 7 8 9 10 buff ไปแล้วหนึ่งรอบครับผมโอเคเดินมาเสกไปแล้วโอเคนะก็ประมาณ9วิแหละโอเคดูทรงและไม่น่ามีอะไรผิดปกติก็ถ้าอันแรกผิดปกตินี่ก็ลองย้อนกลับไปนับวิกันเราเองแล้วกันนะผมรู้สึกว่ามันปกติแล้วล่ะนะครับรอบแรกอาจจะบังเอิญว่าเราไม่ได้นับวินะมันก็เลยดูแบบว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วจังเลยเราเห็นอีกทีมันก็เสกเห็นอีกทีมันก็เสกอะไรประมาณนี้นะอ่ะลองด่านนี้กันบ้างครับดูความแม่นยำของมันสักหน่อยผมรอบนี้ผมจะปล่อยสัก2ตัวแล้วกันนะให้เหมือนกับรอบแรกที่ผมเช็คดูเมื่อกี้นี้นะมันจะได้มี buff ใช้ skill ทั้ง2ตัวนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9จะอยู่ใช้ที่นี้โอ้9วิพอดีเป๊ะเลยนะครับผมข้างหลังเป็นหินไปแล้วแต่ข้างหน้านิ่งนะครับผมนะก็โดนอยู่เยอะอยู่เนี่ยโดนเยอะอยู่นะครับสำหรับด่านนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เฮ้ยมันยังรับตีนได้ด้วยนะครับผมนะต้องใช้คำนี้เลยนะคือโดนตีปกติเมื่อกี้ยังรับ damage ได้แป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะเสกเป็นหินผมนึกว่าจะตายก่อนซะแล้วนะครับก็โดยรวมโอเคอยู่สำหรับความแม่นยำความถึกแล้วก็ค่าแฝงต่างๆในตัวมันถือว่าโดยรวมโอเคมากนะออกมาตั้ง 2-3 ปีแล้วนะผมถือว่ายังใช้ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวมาลอง PVP ของจริงในลีกระดับสูงกันบ้างเลยดีกว่าก่อนที่จะไปปิดลีก PVP กันในค่ำคืนนี้นะครับผมมาลีก Master 2ครับผมมาครับรีหานิดนึงละกันนะโอเคลองทีมนี้ดูครับผมอยากรู้ประสิทธิภาพเหมือนกันว่าไม่ได้ใช้งานนานและจะเป็นยังไงบ้างฝุ่นเกาะกันหรือยังสำหรับ skill ตัวของเจมม่วงนะครับผมไปนะเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนทีมปล่อยตัวด้วยนะผมนะเมื่อกี้นี้อาจจะสับผิดทีมนิดนึงตอนจัดก่อนอัดคลิปนะครับผมโอ้โหไม่ได้ปล่อยปู่มาตัวแรกก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะสำหรับการเล่นนะครับผม โอเค โอเค พอได้นะพอได้ ไปให้ทีมมันยืนได้นิดนึงนะเดี๋ยวเจมม่วงมันจะไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับผม โอ้เอาแล้วไงเอาแล้วไงเราจะทำไอดีเขาแพ้แล้วนะครับผมอีกแล้วนะอีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้ผมแช่ไปก่อนเลยแล้วกันเอา save นิดนึง โอเค เอามาตะไปก่อนครับอย่างงก item นะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนทีมใหม่อีกหนึ่งรอบนะผมโอเครอบนี้เอาให้ผ่านไปได้ก่อนนะก็เห็นเจม่วงนะครับผมมันก็ยังเสกรัวๆอ่ะโอเครอบนี้น่าจะแพ้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับทีมอีกรอบหนึ่งแล้วกันพอดีเผลอ save เป็นทีม B นะครับไม่ใช่ทีม A จริงๆทีม A ต้องออกมาก่อนนะผมการจัดทีม A และทีม B มีผลกับการเล่น PVP อย่างมากนั่นเองนะก็ดูจากผลรอบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสับอีกหนึ่งทีมนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าสับจาก B เป็น A เนี่ยผลจะเป็นยังไงบ้างเอามาอีกหนึ่งรอบครับผมนะแล้วก็ดูเจม่วงไปด้วยนะคอยสังเกตกันเอาเองนะครับผมว่าเฮ้ยอะไรยังไงนะเจม่วงมันเสกดีไหมเมื่อกี้ก็ติดดีนะแต่ว่าบังเอิญมันไม่ได้ยืนอยู่ได้นะเพราะว่าตัวชนมันค้ำไม่อยู่นั่นเองนะก็เลยตัวเย่หมดนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เห็นว่าเจม่วงมันเสกนะแต่ถ้าเราปล่อยทีม A ก่อนที่มีตัวชนเยอะๆเนี่ยมันยังไงก็ได้เปรียบนะครับสำหรับการเล่น PVP นะโอเคเจม่วงครับเสกได้ไหมเสกโชว์หน่อยพี่หรือจะไม่ได้เสกเอ่ยดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ได้เสกเพื่อนน่าจะถล่มยับยุยี่ไปแล้วนะครับผมโอ้โห เอ้ยเจม่วงไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เลยนะครับตอนนี้เละตุ้มเป๊ะครับพอปล่อยทีม B ก่อนก็คือเก่งกาจคนละชั้นกันเลยทีเดียวนะ โอ้ my god ไม่ได้ test อีกแล้วนะผมไม่กดด้วยนะ item มาปล่อยไป เผื่อศัตรูมันจะยื้อกลับมาได้บ้างนะครับผมดูถ้าจะไม่มีทางเรียบร้อยครับโอ้โหกดอมตะยื้ออีกโอเคนะไม่มีห้ามอยู่แล้วเราชิวๆสบายๆอยู่แล้วนะครับ เจม่วงนี่ครับอยู่ตรงนี้เหลือตัวเดียวด้วยมั้งเนี่ยหรือว่ามันยืนซ้อนๆกันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอ่ะไม่เห็นอยู่ดีนะครับผม2รอบไปแล้วนะรอบสุดท้ายต้องเห็นบ้างแล้วล่ะมาขอตึงๆหน่อยทีมนี้ตึงมาทีมนี้ละกันตึงเปรี้ยแน่นอนครับผมมาลองดูเจอตึงเปรี้ยแบบนี้จะไหวหรือเปล่ามาครับมาลองดูครับลองดูจะได้เห็นเจม่วงด้วยนะหวังว่าจะได้เห็นนะตึงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อาจจะตึงไปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะตึงไปหรือเปล่านะครับดูจากทรงแล้วน่าจะใช่นะน่าจะตึงไปขอพัดก่อนละกันนะครับโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆไปวิ่งกันมาใหม่นะลูกๆ ปลาแช่ยืนอยู่กลางแบบตรงนี้พอนะ โอเคเขากดแช่คืนมานะครับผมจังหวะนี้แล้วผมกดอามาตะไปนะดีเลย์นิดนึง โอเคเจโมเสกแล้วครับผมโอ้โหหายเยอะโอ้โห โอ้ โหสุดยอดสุดยอดเลยถ้าเสกแบบนี้ก็น่าใช้เยอะๆเลยนะครับผมโอ้โห เห็นชัดตอนนี้เห็นชัดเลยเจอของแข็งและเล่นเพลินเลยครับผมเจม่วงนะเสกกันเพลินๆนิ่งไป12วิล้างทิ้งก็ไม่ได้โอ้โหสุดยอดความบันเทิงจริงสำหรับเจม่วงนะก็ยืนอยู่ได้ด้วยนะยืนอยู่แถวนี้เลยครับมันบังๆกันนะครับผมหลายตัวด้วยนะมันหลายตัวแต่ว่ามันยืนทับๆกันนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เอ้ยถ้าโดนแบบนี้โอเคเลยนี่ผมโอเคมากๆเลยนะโอ้โหยอมใจจริงๆถ้าเจอแบบนี้นี่ผมชอบเลยสำหรับเจม่วงนะ โอ้โหยิ้มพริ้มเลยขึ้นมาร์ทหนึ่งกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวขอซื้อรูบี้อีกนิดนึงละกันนะขออนุญาตเจ้าของไอดีเพิ่มอีกสักหน่อยกำลังเพลินๆขอแบบตึงๆหน่อยนะโอ้โหแบบว่าเมื่อกี้จัดเต็มมากและกันชนะได้ด้วยนะผมชนะแบบชิวๆเลยมาดูเจม่วงกันอีกหนึ่งรอบแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เรารับชมกันหน่อยแล้วลูกพ่อนะโอ้โห เห็นแล้วอยากจะปั้นมาใช้บ้างเลยนะของผมนี่140นอนในคลังมานานเนิ่นนานนะครับผม ไป ปล่อยทีม A กันไปก่อนนะครับผมให้เจม่วงมันมีที่ยืนก่อนนะเพราะว่าสมัยนี้นี่บาร็อกนี่ damage มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเจม่วงมันก็เลยไม่ค่อยจะมีที่ยืนได้แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับผมผมขอพัดก่อนแล้วกันนะเพื่อให้มันมีแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะครับผม ศัตรูจะพัดกลับไหมไม่พัดด้วย เฮ้ยใจแข็งว่ะไม่พัดอพัดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ผมกดแช่ไปก่อนอย่าเพิ่งวิ่งมาลูก โอ้โหแบบนี้น่าจะไม่ได้เล่นแล้วหรือเปล่าทีมเรา หยาบคายที่สุดนะครับผม โอ้โหโดนเรมผลักรัวๆชิดหน้าบ้านแบบนี้แตกดีครับรออะไร สู้ไม่ได้ครับทีมนี้โหดไปเขาดันระยะดุมากเลยผมขอผ่านก่อนแล้วกันนะ จะมาดูอิทธิฤทธิ์เจม่วงกลายเป็นว่าทีมรอบข้างมาสกัดดาวรุ่งนะครับผม ทีมนี้แล้วกันนะลองดูครับต่อมาอีกสักหนึ่งทีมทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับผมมาดูอิทธิฤทธิ์ต่อกำลังหนุกๆเลยนะโอ้โหเมื่อกี้นี้หมด mood เลยผมเจอทีมเมื่อกี้ไป ดูนี่เจม่วงโดน damage นี่ต้านแค่70%สำหรับเจม่วงตอนนี้นะโดน damage ตายเลยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะผมจากบาวร็อกโอ้ไม่ตายด้วยเอ้ยไม่ตายด้วยยังยืนอยู่ได้ด้วยโดน2ทีเป็นไงยังยืนอยู่อีกเอ้ยยังยืนอยู่อีกเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับเอ้ยใช้ได้เลยใช้ได้ เอาเรื่องความถึกนี่โอเคเลยโดนบาวร็อกไป2ทียังนิ่งนะครับผมอาจจะต้องพึ่งทีมนิดนึงนะสร้างเกาะเลือดกับฮิวเลือดนะผมไม่งั้นแล้วคงไม่ยืนนิ่งแบบเมื่อสักครู่นี้นะ ยังไงเจม่วงช่วยพี่หน่อยได้ไหม ช่วยพี่หน่อยได้ไหมลูก นะ เสกหน่อย คือพยายามจะสร้างที่ยืนให้เจม่วงก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้ามันยืนไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ได้เสกนะ โอ้โหโดนเรมมูฟรัวๆเลยโดนเรมมูฟรัวๆเลยครับผมคอร์ดแบบนี้น่าจะแตกเองหรือเปล่าฝั่งเราเนี่ยแตกเองนะครับผม นี่นะครับการใช้งานเจม่วงคือใช้ยากนะเพราะว่าเราต้องสร้างพื้นที่ให้เจม่วงยืนก่อนนะผมไม่งั้นแล้วพอมันตายอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ skill นะครับผมก็จากทรงก็จะเป็นตามนี้นะใครอยากจะใช้ใช้ได้นะมันโหดแต่ว่าต้องหาพื้นที่ให้มันยืนก่อนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทั้งเรมมูฟทั้งมายากลผลักทั้งเอเลนกระโดดข้ามมาขวางคอไว้ทั้งไมกี้เตะก้านคอทั้งไกรทองผลักกระเด็นคือที่ยืนมันแทบจะไม่มีเลยแถม damage แสงบาร็อกที่เป็นแพ้ทางธาตุมันอีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหนักมากครับในการที่จะทำให้มันยืนอยู่ในทีม PVP เกมบุกหรือเกมรับได้นะผมบอกได้เลยว่าต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ดุดันมากนะครับถึงจะทำให้มันเนี่ยพอมีที่ยืนและได้แสดงอิทธิฤทธิ์ที่มันมีอยู่ในตัวนั่นเองนะผมไม่งั้นแล้วจะโดนขัด skill อยู่เรื่อยพอกำลังจะออก skill เนี่ยบาล็อกโดน damage แล้วเลื่อนลดไปเกินครึ่งมันก็กระเด็นแล้วก็กลายว่า cancel skill แล้วต้องนับ cooldown ใหม่อะไรประมาณนี้ทำให้มันใช้งานยากนั่นเองแต่ว่าถ้าได้ใช้งานบอกได้เลยว่าโกงเหมือนคลิปตอนต้นที่โชว์ไปนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเจ้าเจม่วงล่าสุดกันประมาณนี้ก็บอกได้เลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครถ้ามันได้ยืนแสดงอิทธิฤทธิ์นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย